โอเคสบายดีเนาะสบายดี เอ้ยเพราะว่าเขาต้องไปบ้านนะ ตอนนี้เขากำลังเดินทางไปตาดเซปองไร่เนาะแล้วก็ หมู่บ้านข้างๆข้างๆนี่เป็นที่ว่า ประสบภัยที่ว่าเขื่อนแตกเนาะน้ำท่วมกันมีใครอยู่เลยนี่ เขื่อนซ่านบ้านซองตามทางนี่ก็ กลายเป็นหมู่บ้านห่างเลยเนาะ มีใครอยู่เลย น้ำ น้ำท่วมหลังคาเบิด แต่ว่าเห็นเห็นเห็นลายอยู่แต่ทางเดิมมาแต่ทางเขาเนาะ เริ่มแต่ทางเขามาแล้วก็เห็นเห็นลายหลังอยู่แต่ว่าเขตนี้มันหนักที่สุดเนาะแบบว่าประมาณนี้ จะได้ยินเสียงบ่นี่วัดก็มีได้นี่นี่วัดกำแพงไปเบิดเลยนี่ วัดว่าอาห้ามกับบ่ลือบ่อยู่เนาะครูบาอาจารย์ก็บ่เหลือล่ะจักไปไส กลายเป็นวัดห่างเนาะเป็นเป็นเป็นโอ้ เป็น มีมียังมีใครอยู่บ่บ่มีติ อ่าเดี๋ยวนะบทไฟฮักบ่ปักรักษาลูกเต้าเออ บ่ทุกผู้ทุกคนอ่าไว้พวกเฮานี่เด้ลูกเต้า เนาะกำแพงกำยังไปเบิดเลยแล้วนี่ เนาะทางหลังมันเป็นเขตเป็นเขตที่ว่า หมู่บ้านนั่นเด้เนาะ ที่ว่าแซ่บบ่งไร่
ไล แซ่ป่องไลเนาะระยะ
เออฮอดทางเขาล่ะ
หนึ่งกิโลเมตร ประมาณนี้เนาะ คือว่าแซ่พระ
แม่นเข้าไปแล้ว ทางเข้าไป เมื่อกี้นี่หมู่บ้านทางเขาไปอะมาแบบโอ้ แบบตะยาน เพื่อนสามพันสองกำลังครั้งแรกที่ว่าเขามาเนาะเห็นบรรยากาศทางไม่ทางดินแดงเนาะ เพราะว่าเขตนี้ ทางแค่ทางเนี่ย เออ เก็บเก็บค่าได้คนแม่นบ่
เอ้าก็คือกันตัว
บ่บ่คือ
เก็บค่าได้คนเนาะ
แต่เข้าตัวใดก็ได้เบอร์สองเนาะ
คนละสิบพันเนาะ
แม่น
จ่ายคนละสิบพัน
แม่นละ
จะคนสี่คน
คนละสิบพัน หนึ่ง
สองสี่หก จะคนเมืองเจ็ดเจ็ดคนเจ็ดคน
สอง
เจ็ดคนเจ็ดคน
เจ็ดคนเจ็ดสิบพันกีบเนาะ
เจ็ดสิบพัน
แต่เขาเข้าได้สองตาดเลยเนาะ
แม่นแหละ
โอเค
ค่าได้สองตา
เพื่อคันเฮาเข้าไปอยากออกนี่ก็สิพันคือเก่าบ่หรือว่าแสนหนึ่ง
อยู่ในรถกับดื่มไทยเบิ่งเนาะบรรยากาศไอ้น้องมีแต่ยูทูบเบอร์ดังๆมาทั้งนั้นเนาะ
ไผไอ้น้องเจ้า
เออเขาไปจ้ากันได้ขนาดนี้
จ้าสบายดีเนาะฝากส่องให้ด้วยค่ะโดนี่ Channel
เออ เออ
เออหนึ่งออกหนึ่งใส่เนี่ยทั้งลุมเด้อผมเจียวใส่ให้
ทั้งลุมด้วยทั้งลุมด้วย
เออบอกก็
มีแต่คน
อ่า
สองเนาะ
บ่ได้ใส่
ตัวตัวใดรถเข้าไปได้
แล้วก็ ไอ้ดาหน่อยแล้วก็ไอ้โตโต้เนาะเป็นผู้ละขับรถพอเฮานี่
รอบหนึ่ง
โอ้ปวดเหนียวแห้งอะดิ
นี่ บ่จักความเนาะมานั่งเป็นแขกมานี่นาทีจะขับรถขับหยัง
ใกล้
น้ำหน้าอีกนะสองคน
แล้วก็เดี๋ยว แฮวๆเอาแวนลงไงในมันนี้ แล้วก็ลังออกไปนิดนึง
ทางกันแบบโยนลงเลย
ท่านั้นก็สิเป็นแบบว่าแต่ก่อนเขาก็จะมาสัมปทาน
เอาแหวนลงมาไหนมึงจับ
ผมไปเบิ่งเสพาก่อน
เอาเขาจะไปตัวไหนก่อน
มึงจับ
เสพาก่อนได้มันไก่จังเข้าจังออกไปบอกเลย
เขาจะไปตัวไหนก่อน แซ่ผ้าหรือแซ่ปองไล
แซ่ผ้าอยู่ไส
เสพาลงนี้
แซ่ผ้าไปนี้
แม่นบ่
ว่าอยู่
ไปแซ่บางในก่อนก็ได้ไป ไฮไลท์ที่เขาไปนะ
ไอ้ว่าไอ้ว่าไอ้ว่าไปแซ่ผ้าก่อนแล้วไปกินกับแซ่ปองไล
แม่นบ่
แล้วไปที่กินดูแซ่ปองไล
แซ่ผ้าเบิ่งก่อนเนาะ ตกลงกัน น้ำใส่ได้แถวนี้ ออกป่าก็งามมื้อนี้ บอนนี้บอนที่เขาสัมปทานเนาะครับสิมีรถจกรถหยัง ทางไปรถ โอ้นี่ เห็นน้ำอยู่ แม่นบ่
หวาน
โมเมนต์เขาบอลเขาเห็น
ง่ายได้
เด้
ยิ่งหายเบิดเลย บางบางยางว่าพิเศษ
โอ้ แม่นบ่ ยากแน่นิดนึงแต่ตอนนี้เริ่มเขาเขารุดสัมปทานลงมาแล้วเนาะเขาเริ่มเฮ็ดเฮ็ด ไปมันแช่ผ้าเนาะแช่ของไร่มันอยู่อยู่เทิงเจ้านายจะขึ้นไปลงไปแช่ผ้าก่อน เอองามไหมนี่ ลงไปเลยลงไปเลย คันรถเก๋งรถกระบะนี่สิยากหน่อยนึงต้องรับพวกโฟวินจังหวะนะแม่น ถ้ากระบะก็เป็นแบบว่าโฟวินอย่างเงี้ย เฮ้ย ตอนนี้ลงมาหอดลุมแล้วอู้ อ๋อเสียงน้ำ โคตรได้เลยวะ อ๋อ งามหลายงามหลายโอ้ ตอนนี้แม่นตัด แซ่พระเห็นบ่ไอ้ดา
แซ่บค่ะ
แซ่ผ้าเห็นบ่
สบายดี
สบายดีไอ้ดาน้อย
อู้อายนะ
อ๋อไอ้น้ำฟงใส่หนาเนาะแบบ งามหลายงามหลาย อยู่เทิงนะเขากำลังสิอาจอาจจะมีการสัมปทานเฮ็ดอย่างยากๆเนี่ยเนาะก็ยังบ่รู้นี่มีรถป้ายไทยนำเนาะป้ายขอนแก่นป้ายขอนแก่นนำพูนบิ๊กใหญ่แล้วก็แหวยางลงมาเนาะโอ้เยอะเยอะอ่ะสบายดีโตโต้
สบายดีสบายดี
เออเห็นแล้วอายใหญ่เพิ่น
มื้อนี้เอา
พามาเที่ยว
มาไก่จักหน่อยเนาะเพื่อตั้งใจมาตัวนี้โดยเฉพาะมาเบิ่งตาดที่ว่าเซฟของไลท์แซพาที่ว่าเห็นแต่ในโซเชียลแค่คนถ่ายรูปลงไปแต่ว่าเอามาเป็นยูทูบเบอร์มาแนะนำยูทูบเบอร์มาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวของประเทศลาวแล้วก็อยู่ที่เมืองอ่าเมืองอย่างบ่แน่ใจแต่ว่าอยู่แขวงอัตตปือเนาะ
แม่นแม่น เมืองสามัคคีไส้
สามัคคีไซเนาะแขวงอัตตปือ
แมน แกงละปือ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ว่าน่าสนใจหลายนักท่องเที่ยว้
โอ
เปิดประเทศมากันเด้อมากันหลายๆ
แมนแมนแมนท่านประเทศเปิดแล้วมาเที่ยวกันหลายๆเนาะเอาแต่แนะนำว่าต้องเอาโฟวินมาเนาะ
โควิดโควิด
โฟวินคันรถเก๋งรถหยังสิมาอย่างนึงว่าทางมันอยากอันนี้เนี่ยเนาะนี่มันตาดแท้ผ้าอันนี้ยังไม่ตามตกตาดน้อยเนาะเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งแซ่บของไร่แห่งสีแบบอลังการใหญ่กว่านี้เนาะอันนี้มันแซ่ผ้ายังแบบซ้ำนี่โอ้แบบงามเลยโอ้เดี๋ยวจะไปเบิ่งมีผู้มีผู้สาวอาบน้ำน้ำอยู่กันช่วงนี้เป็นช่วงเรียนนะเอ่อประมาณนี้เนาะอ่าว้าน้ำเย็นชุ่มใจอืมบรรยากาศเดี๋ยวอ่าสิไปอ่าถ่ายเซฟของไร่เบิ่งอีกเนาะแล้วเดี๋ยวพ่อสิไปเฮ็ดกินเพราะว่าเราซื้อแนวกินมานำเดี๋ยวสิไปเฮ็ดกินกินจากแต่นั่งกินเขาอยู่อันเด้อเพราะว่าตอนนี้เขาไปแวะเสียผ้าก่อนแต่ว่าตอนนี้เป็นตาดน้อยเนาะที่ว่าที่ว่าน้อยเนาะตัวนี้แต่เดี๋ยวไปเบิ่งโตตัวใหญ่ไฮไลท์ไฮไลท์ที่การเดินทางที่เขามาเลยคือตาดแซ่ของไร่ที่ที่ใหญ่และอลังการกว่านี้หลายเนาะเพราะว่าเนี่ยนี่ก็ยังยังแบบสมกับการที่บอกเขาคิดนั่งรถมาโดนๆนะนะทางแบบหอยเว่าโหดนี่แหละที่มาน้ำมากันก็มีบิ๊กใหญ่แหละมีโรนี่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 ยังก็ส่องอยู่
โรนี่ Channel
โรนี่ Channel เนาะเปิดมาใหม่เปิดมาใหม่แหละเดี๋ยวใครอยากติดตามกับพี่ติดตามนะตัวนี้ไอโรนี่
เออฝากไปเด้อกันละ ต้อง
Channel เนาะ
เออ ฝาก
D O แล้วก็ N
D O N Y
อ่า
อย่าวาง
โอเค Channel เขาจักเลยแหละอ่าโอเคอ่าเดี๋ยวจะเดินทางขึ้นไปเซ่ปองไร่เลยเนาะเพราะว่าไปเฮ็ดกินเฮ็ดยาอยู่หันเลย โอ้ทางไปเซฟไล่โหดเกินเมื่อกี้นี่แวะเซฟาเนาะ ไปทางที่สอง ไป แล้วไปเบิ่งไฮไลท์น้ำตกเซฟไล่เนาะ แต่คนอื่นก็สิเคยเห็นน่ะเนาะแต่ว่าเฮาเนี่ยบ่ทันเคยเห็นจักเทื่อเดี๋ยวมาเบิ่งตัวจริงว่า มันสิอลังการประมาณใดก็คือเขาซาลำคำลำลืออยู่เนาะ ไป โอ้ยไงโอ้ ทางก็โหดเกิน ขนาดเดี๋ยวนี้เขาบูรณะใหม่แล้วนี่เขาเขาสัมปทานใหม่นะก่อนแห่งต้องรถไถอย่างเดียวจึงลงมาได้ โอ้โห แล้วฮอดแล้วกว่าสิฮอดเนาะโหขี่ลงมาทาง โอ้โห มา ก็จะเห็นน้ำตกหนึ่งเอ้าฝนตกแล้วบัดนี้ ฮอดฝนก็ตกพอดีโอ้ เอ๊ะสวยงามอยู่ สวย ตอนนี้ก็ตั้งยางเลยเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หิน เฮาคือสินี่บ่ได้เฮ็ดกินอยู่นี่แหละเพราะว่า รู้สึกว่าฝนตกเลยเนาะฝนยิบๆก็ คือสิโอ้ยว่าสิมาเฮ็ดกินแนวกินแซ่บๆเนาะไอ้โตโต้เนาะ
ยังว่าเกี่ยมของอยู่ของกินมาว่าสิมากินข้าวกัน
โอ้แล้วตาด
กินข้าวปลาข้าวน้ำตกตาด
โอ้โอ้น้ำอยู่นี่ปกติน้ำอยู่นี่มีเด้
ไปได้บ่ล่ะ แม่นบ่
แม่น มันคือแห้งแล้งเด้
ปวดตัว
โอ้ ของหยาดเด้อไป โอ้กันโอ้ รู้สึกว่าน้ำมันสิแห้งๆลงนะ ปกติมันสิแบบ ปอ อ๋อ ที่บอลตก มาเอาเบิ่งกันเลย ว่ายางมาได้ไกลเนาะนี่ อืม อ๋อ นี่ วันนี้อลังการเลยโอ้ อ๋องามงามงาม ต้องเบิ่งมุมนี้เนาะเพราะว่า โคตรงามโคตรได้เลย
โคตรสวยแม่น้ำหนองบ่อ
โอ้ งาม
โคตรดี
อากาศแบบไอ้น้ำจืดนาแบบ สูดลมเอานี่ไงแบบตัวแบบยืดเลย
ดูท่านผู้ชม สวัสดีเมืองลาวสวัสดีเมืองลาวผมก็เป็นคนลาวนี่นะ
นี่ยืนเนาะเวลายืนแล้วก็เมื่อกี้มันสาวมือเอามือแบบว่า เอามือจะสีมันจะมีไฟฟ้าสถิตเป็นบ่
แม่เป็น
เอาลองลองลอง
จิ๊บ จิ๊บสปีดได้ดิจิ๊บสปีดได้ดิ
อ๋อ อะไรเลยล่ะผมลองให้
เวลาเอาคือวิอยากเอาเวลาวะ
จิ๊บเบิ้งมือใครให้จะพร้อมจิ๊บอยู่แค่
บ่บ่บ่เอามึงก่อนมึงก่อน
ลองเลยดิลองเลยจะอยู่ว่า
บ่บ่บ่
จะพร้อมจิ๊บ
เออลองลองลองเบิ่งอ่ะลองเบิ่งก่อนมึงอะนะลองลองเวลา
มันเป็นยัง
บ่บ่ฮู้เมื่อกี้นี่คือบ่มีหยังเกิดขึ้นวะ มันที่มีไฟฟ้าสถิตขึ้นเนาะบ่บ่แห้งบ่แห้ง
ใช่มันเจ็บ บอกนี่บอก
เป็นน้ำจับโทรศัพท์
ใช่บอก
ฮะ
เป็นจับโทรศัพท์
เป็นน้ำจับโทรศัพท์
เบิ่งเบิ่งหันเบิ่งหันหนึ่งของผม
ลองเบอร์เอาลองทางนั้น
อ๋อเป็นหรือว่าเป็นน้ำจอโทรศัพท์บ่
ผมมีไฟฟ้าเลย
อ๋อนี่เอา
ว่าจะเป็นน้ำจับ
เมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่ลืมถ่ายไว้มันสอดมันบ่ เป็นน้ำจ้าโทรศัพท์บ่อยาก
ลองเห็นแล้วเจ้าเออโอ้ยนี่นะ
ต้องไปเล็บไหม
เวลาเวลา
อีหยังไรยานเลยบอมันต้องมันต้องมันต้องซี่อะไรอย่างเงี้ย จำจำจำเฮ้ยเอามันบ่เอามันคือไหนวะ
ลองไปลอง
ลองลองลอง
แถวนี้ว่ะ
นี่นะนี่นะ
บอบอมันอยู่บริเวณแถวนี้แหละ มันมียังมาแถวนี้ เอาอยู่สอดอีนี่บ่
ตรงนี้อย่างนี้ยางที่นี่ ลองลองลอง
อ๋อ ตรงนี้
เอาลองพูดมายืนมึงดู
เอาลองลองลอง
ซ้ายซ้าย
อ้าวผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
ไป โอ้ตัวก็ดาวได้ยังเจ๊หรือว่าใส่เกิบวะ
บ่บ่บ่ บ่เกี่ยวนะ โอ้ยโอ้ยเอาอีดีนะเนี่ยเอาจะคือมีจะมีไฟฟ้ามาจากไหน บ่เป็นเป็นอะไรด้าบ่
แล้วปล่อยไฟฝ่า
บ่ว่าน่ะจะเป็นเกี่ยวกับหมูกับแหวนน่ะบ่บ่สอดสอดสอด สอดดีๆเมื่อกี้นี่
เอาลองแกมาเมื่อกี้
สอดสอดสอดดีๆ เอาสอดดีๆสอดดีๆเมื่อกี้นี่
ลองลอง
เอา อ่า
อ้าว ลองแก้เบิ่งครับลอง
อ่าดูว่าลองลองแก้กระดาษว่าอันน่ะสู้ๆในดาวมันสิ
เฮ้ย
พอไปยังบ่
ไปมือเบิ้งไปมือเบิ้ง
เอาไปที่บาบาบาวะ
เออสอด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  แบบคือเกมแม่งเข้าไปนี่มึง
จิตจิตจิตมันสอดน้ำยังวะ
ไปมาลองเห็นเลย
โอ้แปลกแปลกแปลก
แปลกแปลกแปลก
เจ็บปองไรลอง
อยู่บอลนี่อยู่บอลนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวยับออกยับออกนิดนึง
เอ่อมันมีไฟฟ้าสถิตบ่อยู่นี่ด้วยยังไง
อยู่บอลมุมเขาถ่าย มุมเขาถ่ายจะอยู่ประมาณอยู่บอลบอลถ่ายรูปเลยบอลยืนถ่ายรูป
เอ่อประมาณนี้เนาะ นี่นี่นี่
มีอ่างเนาะ
คลิปนี้เราก็ขอบใจผู้สนับสนุนการเดินทางเราเนาะอ่า สโบเบตสองเจ็ดเก้าเนาะ ที่ว่ามีแอดนำหน้าเนาะเป็นศูนย์อันร่วมเกมที่ว่าดินได้ได้เงินแท้เนาะแล้วก็ครบวงจรสมัครง่ายโปรโมชันนี่จัดเต็มเลย เล่น แบบลิ้นเท่าไรเขาก็จ่ายให้เรานะอันเว็บดีแล้วก็การันตีความชัวร์เงินนี่มั่นคงแน่นอนเนาะอย่าลืมว่าแอดนำหน้าเนาะไอ้สโมเบต สองเจ็ดเก้า